ในเดือนแห่งความรักสัปดาห์นี้จะมาขอเสนอสามราศีธาตุไฟที่ใครได้หนึ่งในสามราศีนี้มาเป็นคู่รับรองว่าความรักของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขและสีสันเพราะสามราศีธาตุไฟนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและทำให้คนรอบข้างเขามีความสุขมาดูกันว่าสามราศีธาตุไฟนั้นมีราศีไหนกันบ้างสำหรับชาวราศีเมษชาวราศีเมษคือไฟต้นธาตุที่มักมีพลังและความกระตือรือร้นอย่างมากพวกเขามักมีความทะเยอทะยานในการตั้งเป้าหมายและมุ่งมั่นที่จะดำเนินตามเป้าหมายของตนเองพวกเขามักจะเป็นผู้นำในการตัดสินใจและกระตุ้นผู้อื่นให้มุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จบุคลิกส่วนตัวของชาวราศีเมษนั้นเป็นคนที่น่ารักและเป็นมิตรพวกเขามักจะมีความสามารถในการสร้างความสุขให้กับคนรอบข้างกระตือรือร้นในการช่วยเหลือผู้อื่นและมีความเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของคนรอบตัวแต่ต้องจำไว้ว่าชาวราศีเมษรักความเป็นอิสระพวกเขามักจะค้นหาโอกาสใหม่อยู่เสมอทั้งนี้ความแข็งแกร่งและความมุ่งมั่นของชาวราศีเมษมักจะทำให้พวกเขาเป็นผู้นำที่ดีและมีความสำเร็จในชีวิตการงานและสังคมสำหรับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นั้นคือไฟธาตุกลางมีความมั่นคงและมั่นใจในตัวเองอย่างมากพวกเขามักจะเป็นผู้นำในทุกสถานการณ์ตั้งเป้าหมายที่สูงและมุ่งมั่นที่จะดำเนินตามเป้าหมายของตนเองและมีอิทธิพลต่อการพัฒนาของคนรอบข้างขณะเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่ปราณีต่อตัวเองเป็นอย่างยิ่งชอบความสวยงามและเป็นระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์ทั้งหมดได้หลอมรวมให้ชาวราศีสิงห์ได้รับการยอมรับจากสังคมและมีความน่าเชื่อถือชาวราศีสิงห์จึงมักเป็นจุดเด่นเสมอไม่ว่าจะอยู่ในวงสนทนาใดส่วนของการทำงานนั้นชาวราศีสิงห์มักจะเป็นที่น่าทึ่งและน่านับถือพวกเขามักจะประสบความสำเร็จในทางการงานการสร้างความสุขในชีวิตส่วนตัวของพวกเขาและทำให้ผู้คนรอบข้างมีความสุขสำหรับชาวราศีธนูชาวราศีธนูนั้นคือไฟปลายธาตุส่วนใหญ่มีความสามารถในการควบคุมและจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพตัดสินใจอย่างมีเหตุผลและคิดอย่างชาญฉลาดพวกเขาเป็นมิตรกับคนรอบข้างและชอบช่วยเหลือผู้อื่นมีความเอาใจใส่ต่อความรู้สึกของผู้อื่นขณะเดียวกันชาวราศีธนูนั้นต่างก็เชื่อมั่นในตนเองเมื่อลงมือทำอะไรแล้วไม่มีใครมาหยุดชาวราศีธนูได้โดยง่ายนอกจากนี้ชาวธนูยังเป็นคนขยันมีความตั้งใจที่จะต่อสู้ในเวลาที่ยากลำบากและแน่นอนความมุ่งมั่นของราศีธนูยังหมายถึงการดูแลครอบครัวและคนที่เขารักด้วยซึ่งชาวราศีธนูก็มีอย่างเต็มที่ไม่แพ้สองราศีที่เป็นธาตุไฟเช่นกันหวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน